ทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีขึ้นมีลงขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ราคาตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนได้ตามสาเหตุและปัจจัยของแต่ละพื้นที่ สรุปราคาขายส่งผักวันนี้ ราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรประจำตลาดกลางสินค้าเกษตรวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ผักกาดขาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสองถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เจ็ดถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้า ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้า ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายดอก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายเขียว ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นกระเทียมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สองบาทสามสิบ สตางค์ถึง หกบาทยี่สิบ สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียวราคาขายส่งวันนี้ สาม มสิบห้าถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายส่งวันนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเชอรี่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกมันสดดำราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบ บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ไผ่หวานราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสี่ถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อมัด ยอดผักกระเฉดราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อมัด สายบัวลอกราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย แปด บาทต่อกรัม มะรุมราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขจรราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักก้านจองราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกแค ราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักติ้วราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบ บาทต่อกรัม ใบกระโดนราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบ บาทต่อกรัม ใบสะเดาราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สิบ บาทต่อกรัม ใบย่านางราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักโขมป๊อปอายราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมแห้งราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดกระด้างราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเป๋าฮื้อราคาขายส่งวันนี้เฉลี่ย ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักราคาขายส่งพืชผลทางการเกษตรจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลก่อนใคร เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุงชัยหัวใจเกษตรอัปเดตคลิปดีๆมีประโยชน์ทุกวันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ